ม้วนที่เจ็ดหน้าบีลำดับต่อไปขอให้นักศึกษาเปิดพระธรรมปทัตตกถา หน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองย่อหน้า เริ่มตั้งแต่อังคะมะมกทวาสีนางตสะสการังเขตวาอาคตาทิวโสกิเรสะเป็นต้นไป ได้ยินว่าว่าวันนั่นเป็นวันแห่งชนทั้งหลายผู้อยู่ในแว่นแคว้นชื่อว่ามคธและแว่นแคว้นชื่อว่าอังคะโดยปกติ ถือเอาซึ่งสักการะเพื่อชัมพุกานั้นมาแล้วย่อมเป็นเพราะเหตุนั้นนั้นว่าชนทั้งหลายผู้อยู่ในแว่นแคว้นทั้งสองโดยปกติถือเอาซึ่งสักการะมาแล้ว เห็นแล้วซึ่งพระตถาคตเจ้าคิดกันแล้วว่า อันว่าชัมพุกะผู้เป็นเจ้าของเราทั้งหลายเป็นใหญ่ย่อมเป็นหรือหนอแลหรือว่าอันว่าสมณะผู้โคดมเป็นใหญ่ย่อมเป็นดังนี้ คิดกันแล้วว่าถ้าว่าอันว่าพระสมณะผู้โคดมเป็นใหญ่พึงเป็นไซ อันว่าชัมพุกะนี้พึงไปสู่สำนักของพระสมณะผู้โคดมแต่ว่าอันว่าพระสมณะผู้โคดมเสด็จมาแล้วสู่สำนักของชัมพุกะนี้ เพราะความที่แห่งอาชีวกชื่อว่าชัมพุกะเป็นใหญ่ดังนี้ อันว่าพระศาสดาทรงทราบแล้วซึ่งความปริวิตกแห่งมหาชนตรัสแล้วว่า ดูก่อนชัมพุกะอันว่าเธอจงตัดซึ่งความสงสัยแห่งอุปถากทั้งหลายของเธอดังนี้ อันว่าชัมพุกะนั้นกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแม้อันว่าข้าพระองค์ย่อมหวังเฉพาะซึ่งเหตุมีประมาณเท่านี้นั่นเทียวดังนี้ เข้าแล้วซึ่งจตุตฌานลุกขึ้นแล้วเหาะขึ้นไปแล้วสู่ฟ้ามีลำตาลเป็นประมาณกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นศาสดาของข้าพระองค์ย่อมเป็นอันว่าข้าพระองค์เป็นสาวกย่อมเป็นดังนี้ ลงแล้วถวายบังคมแล้วเหาะขึ้นไปแล้วสู่ฟ้ามีลำตาลเจ็ดต้นเป็นประมาณอย่างนี้คือ สู่ฟ้ามีลำตาลสองต้นเป็นประมาณสู่ฟ้ามีลำตาลสามต้นเป็นประมาณ ลงแล้วยังมหาชนให้รู้แล้วซึ่งความที่เห็นตนเป็นสาวกอีก อันว่ามหาชนเห็นแล้วซึ่งเหตุนั้นคิดกันแล้วว่าโอชื่ออันว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นบุคคลอัศจรรย์ เป็นผู้มีพระคุณไม่ทรามย่อมเป็นดังนี้